อยากแก้เชียร์90สวัสดีพี่เพื่อนๆนะคะ วันนี้เราเข้ามา ป่า นี้ <laughs> รกมาก เป็น แปลงนี้นะคะ คือมันจะเป็นหญ้าคาแล้วก็หญ้าพวกนี้หญ้าหวายแล้วก็หญ้าพวกนี้นะคะ จะช้าหน่อยนึงไม่หน่อยเลยช้าเยอะเลย เพราะว่าต้องใช้เกียร์โลอย่างเดียวนะคะ เกียร์โล ฝั่งนี้ถือว่าทิปๆพอวิ่งได้สบายๆอยู่ แต่เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่ง ตรงข้ามกันเจ้าของเดียวกันที่เดียวกันเลยแปลงเดียวกันแต่ว่า ฝั่งนั้นน่ะคือ เขาทิ้งไว้หลายปีแล้ว เพื่อนขับกลัว รังต่อรังแตนมากเลยเพราะว่าทิ้งไว้หลายปีแล้วว่ามันเป็นแบบไม่ใช่หญ้าแบบนี้นะคะไม่ใช่หญ้าแบบนี้คือ มันเป็นแบบอะไรอะ พวกมารุมมาตุ้มขึ้นมากอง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 กันทิ้งไว้หลายปีแล้วอะไรเงี้ยแต่ฝั่งนี้ตัดสบายๆอยู่ค่ะ อันนี้กำลังเริ่มอยู่ จริงๆเรื่องขับเริ่มมานานแล้วแต่เราเพิ่งตามมานี่นะคะฝั่งข้างหน้าเป็นหญ้าคา นี่เป็นหญ้าหวายแล้วปนๆกันใช้เกียร์โลอย่างเดียวนะคะเกียร์โล แล้วลูกตัดยางไหมคะวันนี้ หนูเห็นยางขึ้นแล้วว่ะ
ได้เบอร์เดียว
เอาได้เบอร์เดียวเบอร์ของป้าบัว
ไม่เบอร์นี้
อ๋อเบอร์นี้ ยางขึ้นแล้วหนูเห็นยางขึ้นทุกวันเลย
59
เมื่อวานหนู ผ่านไปหนูเห็น58วันนี้59ขึ้นทุกวันเลย
ง่วงนอนเมื่อคืน
ทำไมคะ
ก็ น้องมันไปซื้อยาคลายเส้นให้ใช่ไหม
อ๋อ
พอกินเสร็จ น้าก็ไปกรีดยาง
จ้ะ ไม่ไหวน่ารู้นะพักได้แล้ว
หลับเลย
<laughs> ตัดอะไรเยอะแยะแล้วรู้นะ อ๋อมันมีบ่อตรงนี้นะคะใช่หนูจำได้ หนูเห็นเพื่อนบอกพังงาฝนตกทุกวันเลย
ใช่
ที่นี่ไม่ตกไม่ตกหนูอยากให้มันตกจะตายเลย <laughs> แม่ตกอะไรมันตกช่วงเขาตัดยางเสร็จช่วงนี้ตกได้ ตัดหญ้าก็ได้ไม่ฝุ่นเยอะอะไรเงี้ย อีหยาดมันกลัวฝั่งนู้นว่ามีรังต่อได้เลยนะ
นี่แหละ แต่ไม่รู้เยอะหรือเปล่า แต่นั่นเลยนั่นมันยิงไปฝั่งนู้น
อ๋อค่ะ
มันข้ามสายไฟนั้นไป
จ้ะ อีกคนขับรถมันบอกเดี๋ยววันนี้เอาแค่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันพรุ่งนี้ค่อยมาฝั่งนู้น เมื่อวานไปลงจานค่ะ ของ
โอ้
โกชาจ้ะ
โหมัน หัวไก่มันก็ โป๊ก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 อยู่
<laughs> ไม่หัวก็ไม่กลับมาทีอะ แกไปผ่าตา แกโรคตาค่ะตาแกนี้ไป3 วันแล้ว
ไปทุกคนนะเขาอะไม่พี่น้องเขา
ตาไม่ดี แต่ว่าอย่างว่าอายุเยอะแล้วนะลุน
เขาก็60
เออนารุนยังสายตาดีเลยเหมือนก็ใช้ก็สายตาดีหนูเห็นอยู่ก็สายตาดีอะ
หัวเนี่ย เออ
แต่บ้านในหัวเนี่ยเป็นทั้งบ้านเลย ตาแต่ละคน
มันเป็นอย่าง
จ้ะ